สวัสดีครับเพจ Locationchiangrai นะครับซื้อขายบ้านที่ดินในจังหวัดเชียงรายและพะเยาครับหากคุณต้องการที่ในราคาดีๆถูกๆคุณมาถูกที่ถูกทางแล้วนะครับวันนี้ที่ดินผมมานำเสนอบริเวณที่เยื้องกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับอยู่บ้านนางแลซอย1ที่ดินตรงนี้นะครับจัดสรรไว้แล้วนะครับเป็นแปลงละ88ตารางวานะครับสาธารณูปโภคครบนะครับไฟพร้อมน้ำพร้อมท่อระบายน้ำพร้อมถมดินแน่นๆเรียบร้อยครับพร้อมสร้างนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับเหมาะสำหรับการสร้างบ้านสร้างที่พักสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งสังเกตว่ารอบๆเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยโครงการบ้านนะครับที่เขามาจัดสรรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเหลือไม่มากแล้วครับที่ดินเปล่าจะเหลือแค่5แปลงนี้เท่านั้นนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบนะครับอยู่ใกล้มหาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับอยู่ใกล้เมกะโฮมเชียงราย อยู่ใกล้บ้านดู่เมืองใหม่นะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าแถวนี้สิ่งอำนวยความสะดวกดีมากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ตารางวาละ 12,000 บาทเท่านั้นนะครับหากซื้อยก5แปลงนะครับลดได้อีกนะครับราคานี้รวมฟรีทุกอย่างนะครับดำเนินการให้ฟรีทุกอย่างรวมโอนและภาษีครับ หากท่านใดสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับหรือท่านไหนต้องการที่จะสร้างบ้านสอบถามกันเข้ามาได้ครับเรามีทีมงานที่สามารถคอยให้คำปรึกษาเรื่องตั้งแต่สินเชื่อและการสร้างบ้านนะครับทำเลดีๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยครับในทางเพจหรือว่าโทรหาหยกและอายได้เลยนะครับสวัสดีครับ